ยใช้ไพ่ ใบชา แล้วก็ไพ่เวทมนต์แห่งกระดาษนะคะ สองสำรับนี้นะคะ เบาๆ แล้วค่อยไปแบบตีรายละเอียดเยอะๆในช่วงดวงรายเดือน จันทร์ครุสุริยาคืออะไร เอฟขออธิบายก่อนนะคะ จันทร์ครุสุริยาก็คือจันทร์ก็คือดวงจันทร์นะคะ หมายเลขสอง ครุก็คือครู หรือพระฤหัสบดีนะคะ ดาวพระฤหัสบดี หมายเลขห้า แล้วก็สุดท้ายสุริยาก็คือ ดวงอาทิตย์หมายเลขหนึ่งนะคะ เมื่อใดก็ตามที่ดาวสามดวงนี้มาอยู่รวมกันในราศีทวาร ราศีทวารนะคะ หรือ คาร์ดินัลนะคะ ราศีคาร์ดินัล หรือราศีผู้นำผู้ริเริ่ม ราศีทวารก็คือเป็น มีอยู่สี่ราศี หนึ่ง เมษนะคะ ราศีเมษ สอง กรกฎ สาม ตุล สี่ มังกรนะคะ เมื่อใดก็ตามที่มีดาวจันทร์ ดาวอาทิตย์ ดาวพฤหัส อยู่ในสี่ราศีนี้ หรือ จะอยู่รวมกันกระจุกอยู่ในราศีเดียวก็ได้ ในราศีใดราศีหนึ่งของตุล เมษ มังกร กรกฎ จะถือว่าเป็นดวงจันทร์ครุสุริยาที่เขาว่ากันว่าเป็นดวงสูง เป็นดวงของผู้มีอิทธิพล เป็นดวงของผู้ที่จะได้รับความสำเร็จในอนาคตแบบที่ห้ามไม่ได้นะคะ แบบห้ามขัดวาสนาไม่ได้ ต่อให้เกิดมาแบบน้อยนิด ต่อให้เกิดมาแบบอยู่ในลักษณะของบุคคลที่ถูกจำกัดไม่มีต้นทุน แต่สุดท้ายจะแบบเจริญเติบโตยิ่งใหญ่นะคะ เป็นดวงของผู้ยิ่งใหญ่นั่นเองนะคะ ทีนี้ วันที่ สิบเก้า เกือบเกือบเที่ยงคืน ดาว ดาวจันทร์ วันที่ สิบเก้า เกือบเกือบเที่ยงคืน หลังจากที่ดาวพฤหัสบดีย้าย ดาวจันทร์จะย้ายตามนะคะ แล้วก็ไปอยู่รวมกันกระจุกในเรือนราศีเมษ เรียกได้ว่าเป็นจันทร์ครุสุริยา โอ้โห ใครที่เกิดในช่วงวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ อะไรแบบนี้นะคะ อู้จันทร์เป็นมหาจักร อาทิตย์เป็นมหาอุด พฤหัสบดีเป็นราชาโชค ผู้มีบุญหนักศักย์ใหญ่นะคะ แบบเลิกคลอดนะ เลิกคลอดอะไรแบบนั้นน่ะ ผู้มีบุญหนักศักย์ใหญ่ จะเกิดในช่วงเวลานั้นนะคะ นี่แหละ ทีนี้มันจะส่งผลอย่างไร อย่างไรก็ตามถึงเราจะเกิดมาก่อน นะคะ ถึงเราจะเกิดมาก่อน แต่ดูซิว่ามันจะส่งผลแบบให้เราได้โชคดีโชคลาภอะไรนะคะ เรามาเปิดไพ่ใบชากันเลยค่ะ จันทร์ครุสุริยาลัคนากุมจะได้โชคลาภใดจากจักรวาลคะ Goldfish เพิ่มพูนความมั่งคั่ง การเติบโต แล้วก็ได้รับการเติบโตทางจิตวิญญาณนะคะ บางคนนะช่วงนี้เงินเข้าหนักมาก เพราะว่าดาวพฤหัสบดีเป็นดาวการเงิน และเป็นดาวลาภะของชาวลัคนากุมนะคะ ดวงดีมาก ดวงดีเวอร์ในเรื่องของเงินปลาทองมาอีกแล้วนะคะ บางคนช่วงนี้ได้รับการเจริญเติบโตทางจิตวิญญาณ เติบโตเป็นผู้ใหญ่นะคะ จันทร์ครุสุริยามาคุณจะได้รับความมั่งคั่งความร่ำรวยที่เพิ่มพูนนะคะ บางคนได้ทั้งสองอย่าง บางคนได้อย่างใดอย่างหนึ่ง บางคนได้ความร่ำรวย บางคนได้ตัวตนที่เติบโต บางคนที่แบบสร้างกุศลมาหนักก็ได้ทุกอย่างเลยในช่วงนี้นะคะ Star รับประกันความสำเร็จเลย และคุณน่ะ ไม่ว่าคุณจะมุ่งเน้นนะคะ แล้วก็มีความมุ่งหมาย มีความปรารถนาไปในทิศทางใดอะ มันจะประสบความสำเร็จโดดเด่นเป็นสง่าราศีด้วยนะคะ The Star แปลว่ามีชื่อเสียงที่ดีนะคะ มีชื่อเสียงที่ดี ทำอะไรก็ล้วนได้รับการสนับสนุน อ่ะ แครอทมาอีกแล้ว โอกาสและโชคลาภ opportunity or windfall โอกาสและโชคลาภ อันนี้อยากออกมา ความรักของครอบครัวสำคัญกับความมั่นคงทางอารมณ์ของคุณ คุณจะได้ความอบอุ่นจากครอบครัว Have great happiness และได้ความสุขที่ยิ่งใหญ่นะคะ Have คุณจะได้รับความสุขจากครอบครัว คุณจะได้รับการคุ้มครองจากครอบครัว คุณจะมีที่พึ่งนะคะในชีวิต คุณจะมีผู้ใหญ่เมตตาไม่ว่าทำอะไรก็ตามนะคะ ไม่ว่าคุณจะเจอสถานการณ์ที่ยากลำบากหรือ อ่า เหน็ดเหนื่อย หรือมีอุปสรรคใดๆ คุณมักจะ จะเป็นคนที่ได้รับการสนับสนุนน่ะเสมอๆนะคะ แล้วก็คุณจะมีความสุขในตัวเองนะคะ จันทร์ครุสุริยานะคะ ดวงดาวที่ส่งผลดีต่อคุณน่ะ อันดับแรกเลย การเงินที่มั่นคงแล้วก็มั่งคั่งจะมา และชื่อเสียงก็จะโดดเด่นเป็นสง่าราศี เพราะว่าดาวราหูซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณนะคะ มัน มันแปลว่าแบบ อ่า ชีวิตที่แบบฟุ้งเฟื่องนะคะ เพราะว่าเป็นดาวลาภะของดวงเมืองดวงโลกด้วยนะคะ แล้วก็โยกทำมุมโยกกับดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นคู่มิตรใหญ่นะคะ ส่งอิทธิพล ส่งอิทธิพลที่ดีมากๆเลย แล้วจะทำให้อันที่จริงอ่ะ คุณอ่ะค่อนข้างที่จะมีโชคดีทางด้านการเงินอยู่แล้วนะคะ ถ้ายังไม่มีก็จะมี <laughs> ก็จะมีในอนาคตนะคะ ใครที่ทำงานเกี่ยวกับการค้าขาย ค้าขายออนไลน์ สร้างตัวตนนะคะ การทำอะไรที่เป็นเกี่ยวกับแบบ อ่า แสดงตัวตนน่ะบนโลกโซเชียลอ่ะจะโดดเด่นจะโด่งดังนะคะ ทำการค้าระหว่างประเทศนะคะ ทำนำเข้าส่งออกอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับแบบ กับต่างชาติ ต่างภาษา ต่างวัฒนธรรมเนี่ย มันจะดีต่อคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีโอกาสใหม่ๆที่คุณจะสามารถไขว่คว้าได้นะคะ มองหาโอกาสให้ดีๆ และจะได้รับการคุ้มครอง บางคนอาจจะหมายความว่ามีโอกาสที่จะได้แบบทรัพย์สินมรดกจากครอบครัวด้วยนะคะ เพราะว่าไพ่ของรัง รังขึ้นมานะคะ ทรัพย์สินมรดกจากครอบครัว แล้วก็แบบคุณจะมีความมีความสุขนะ มีความอบอุ่น มีความมั่นคงทางอารมณ์ เหมือนกับว่าคุณรู้สึกว่าคุณมีที่พึ่งพานะคะ คุณรู้สึกว่าคุณปลอดภัยในชีวิตของคุณ คุณรู้สึกว่าความสุขนี้แหละที่ ที่คุณแบบปรารถนาและต้องการ Great Happiness ความรักของครอบครัวสำคัญกับความมั่นคงทางอารมณ์ของคุณมากๆเลย แสดงว่าคุณจะได้รับแบบอะไรดีๆจากครอบครัวจากพ่อแม่นะคะ จากผู้มีพระคุณนะคะหรือทำงานที่ไหนก็ตามผู้ใหญ่มักจะเมตตาคุณเสมอนะคะ เรามาดูว่าไพ่อยากจะเตือน อยากจะแนะนำอะไรกับชาวลัคนากุมบ้างคะ Aquarius นะคะ Aquarius ควบคุมความโกรธไม่งั้นจะเสียใจ Control your anger or you will be sorry Control ความโกรธ ควบคุมความโกรธให้ได้เดี๋ยวจะเสียใจนะคะ คุณจะพบทางออกทางสว่าง และเดี๋ยวคุณจะพบความเบิกบานใจ ความแจ่มใส แสดงว่าก่อนหน้านี้น่ะ คุณอาจจะมีปัญหาอะไรในชีวิตอยู่นั่นแหละนะคะ และคุณก็รู้สึกว่าหงุดหงิดใจนะคะ คุณรู้สึกว่าทุกอย่างไม่เป็นไปดั่งใจ แต่ว่าถ้าใจเย็นๆน่ะ ใจเย็นๆ คุณจะพบหนทางการแก้ไข คุณจะตัดสินใจได้เมื่อคุณใจเย็นๆนะคะ ไพ่แนะนำให้คุณใจเย็นๆ Hand ต้องการความช่วยเหลือและคำแนะนำ ให้ขอความช่วยเหลือนะคะ จากผู้ใหญ่ จากครอบครัว จากเพื่อนฝูง จากคนที่คุณแบบนับถือนะคะ จากคนที่คุณเคารพน่ะ ความช่วยเหลือจะมาเมื่อคุณร้องขอความช่วยเหลือนะคะ อ่า บางครั้งบางทีถ้าหากคุณเจอกับสถานการณ์ที่ยากลำบาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบบทรัพย์สินเงินทอง ธุรกิจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรัก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ถ้าคุณตัดสินใจอะไรด้วยตัวเองแล้วแบบมันหนักหนาเกินไปก็ให้แบบขอความช่วยเหลือนะคะ คุณจะมีแบ็คหลัง คุณจะมีบุคคลที่แบบคอยตัดสินใจเกื้อกูลคุณนะคะ ถ้าอะไรที่มันหนักเกินไปก็อย่าใช้อารมณ์ของตัวเอง เพราะว่าเวลาที่คุณระเบิดน่ะ ราหูนะคะ คุณระเบิดแรง บางทีก็เกินความจำเป็นนะคะ บางครั้งคุณจะใช้อารมณ์ อารมณ์โทสะเกินความจำเป็นของคุณ แล้วคุณจะเสียใจทีหลัง ให้ใจเย็นๆ แล้วทุกอย่างจะสว่าง ต่อให้มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นก็ตามนะคะ ปรึกษาพ่อแม่ ปรึกษาผู้ใหญ่ ปรึกษาเพื่อนฝูง ปรึกษาพี่น้องที่อายุมากกว่าที่คุณสามารถแบบวางใจได้ ปรึกษาเจ้านาย ถ้าทำงานแล้วรู้สึกว่า เอ๊ะ แปลกๆนะ เพื่อนร่วมงาน ให้งานเราแปลกๆ แบ่งงานให้เราแปลกๆ อะไรแบบนี้ ถ้าคุณเจอสถานการณ์ที่คุณแบบอึดอัด ให้ปรึกษาผู้ใหญ่ ผู้ที่ใหญ่กว่า แล้วคุณจะได้รับการช่วยเหลือ นอกนั้นน่ะจะดีนะคะ นอกนั้นก็จะดี ถ้าควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ ทุกอย่างจะดีไปทั้งหมดเลย แล้วคุณสามารถขอความช่วยเหลือได้ ถ้าหากอะไรในชีวิตของคุณมันหนักเกินไปนะคะ แค่คุณต้องทำให้ตัวเองใจเย็นๆนะคะ เรามาดูไพ่เวทมนต์กระดาษค่ะ เวทมนต์กระดาษจะบอกอะไรกับชาวลัคนากุมบ้างคะ โอ้ ความอุดมสมบูรณ์นะคะ Plentiful ความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ นี่ดาวพฤหัสบดีนะคะ การเงินอุดมสมบูรณ์และมั่งคั่งมากๆนะคะ ชีวิตที่มั่ง มั่งคั่ง ชีวิตที่อิ่มหนำสำราญ พุ่งทะยานค่ะ ผจญภัยค่ะ มีโอกาสที่จะได้เดินทางบ่อยมากเลยนะคะ มีโอกาสที่จะได้เดินทางบ่อยมากเลย ในช่วงแบบหลังจากนี้นะคะ อบอุ่น warm นี่ไงคะ Nest รังนะคะ ความอบอุ่น แล้วก็ลงทุนลงแรงค่ะ ลงทุนลงแรง ชาวลัคนากุมจะเจอผู้ใหญ่เมตตา จะเจอความรักความอบอุ่นใจในครอบครัวนะคะ จะเจอความสัมพันธ์ที่ดี แล้วก็มีโอกาสที่จะได้เดินทางบ่อยๆ หรือเปลี่ยนงานย้ายบ้านนะคะ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เจอข่าวดีที่ตัวเองจะได้แบบเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้กับชีวิตของตนนะคะ และชีวิตของคุณกำลังจะพุ่งทะยานไปในทุกๆ ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเลย มันจะมีแบบพรั่งพร้อมนะคะ และเตรียมผจญภัยในความรับผิดชอบใหม่ในชีวิต คุณกำลังจะได้แบบสร้างสรรค์ชีวิตด้วยตัวของคุณเองด้วยนะคะ บางคนน่ะเริ่มเปิดตัวธุรกิจ เริ่มทำธุรกิจนะคะ เริ่มสร้างโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองนะคะ จากที่เคยแบบอยู่ในคอมฟอร์ตโซน จากที่เคยแบบแต่ก่อนเคยทำอะไรเพียงแค่อย่างเดียวก็เริ่มมาทำหลายอย่าง หรือออกจากงานประจำที่เคยทำไปทำอย่างอื่นที่ไม่เหมือนเดิมโดยสิ้นเชิงนะคะ เป็นการผจญภัยที่อาจจะเหนื่อยบ้าง อาจจะมีปัญหาบ้าง อาจจะแบบรู้สึกแบบ ไม่เคยเหนื่อยขนาดนี้น่ะ ไม่เคยรับผิดชอบขนาดนี้น่ะ แต่ว่าเนี่ยแหละ เป็นบทพิสูจน์ที่คุณจะต้องลงทุนลงแรงนะคะ แล้วคุณจะรู้สึกมีความสุข สุดท้ายแล้วเมื่อใดก็ตามที่คุณได้ ได้เหนื่อย เมื่อใดก็ตามที่คุณได้เหนื่อย เมื่อใดก็ตามที่คุณได้ผจญภัย เมื่อคุณได้ลงทุนลงแรงทำอะไรอย่างแท้จริง คุณจะรู้เลยว่านี่คือความสุขนี่นา ความรับผิดชอบอะไรที่มากขึ้น การมั่นใจในตัวเองว่าตัวเองทำได้ การลองทำอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง และรู้สึกว่าตัวเองทำได้สำเร็จ นั่นต่างหากคือสิ่งที่เติมเต็มคุณอะ คุณจะรู้สึกอบอุ่นในหัวใจนะคะ และชีวิตของคุณอะไม่มีตกต่ำไป ขาดแคลนทางด้านการเงินอย่างเด็ดขาดเลยชาวลัคนากุมต้องมีความมั่งคั่งและร่ำรวยแบบที่สุดเพราะว่า เพราะว่า ดาวประจำเรือนการเงินแล้วก็ดาวประจำเรือนลาภะนะคะเป็นราชาโชคเป็นราชาโชคนะคะโยกกับดาวพระเสาร์ที่มากุมลัคนาถ้าหากว่าคุณแบบไม่ใช่คนที่แบบขาดแคลนกุศลเกินไปอ่ะคุณต้องรวยนะคะถ้าคุณถ้าคุณไม่ขาดแคลน บุญ <laughs> ไม่ขาดแคลนกุศลน่ะคุณต้องรวยแน่ๆในช่วงปีนี้นะคะเนี่ยชาวลัคนากุมจะได้ความรวยและจะได้ผจญภัยเดินทางท่องเที่ยวไปในหลากหลายถิ่นที่นะคะบางคนได้เปลี่ยนบ้านเปลี่ยนที่อยู่อาศัยบางคนเดินทางตลอดเวลาไม่ว่าจะระยะสั้นหรือระยะ ทางไกลนะคะบางคนได้ไปต่างประเทศบางคนหมายหมายถึงแบบทำงานที่จะต้องแบบรับผิดชอบในหลายๆส่วนนะคะแล้วก็ต้องแบบไปตรวจงานอาจจะเป็นเช่นนั้นแล้วมันจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะพุ่งทะยานนะคะผจญภัยหลายสิ่งหลายอย่างแล้วแบบดวงกำลังขึ้นและพุ่งมากๆเลยนะคะเป็นคนดวงดีในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์และความมั่งคั่งแล้วคุณจะได้พบกับคุณค่าที่แท้จริงนะคะอาจจะเหนื่อยบ้างแหละมันเป็นการลงทุนลงแรงมันเป็นการเริ่มสร้างชีวิตนะคะแต่คุณจะมีความสุขมากๆเมื่อคุณได้หยิบได้จับได้ทำนะคะแล้วมีคนคอยสนับสนุนอยู่ ตลอดระยะทางที่คุณแบบลงมือทำนะคะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับชาวลัคนากุมนะคะ